สวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉัน ดรอ รินรดา มีสุวรรณวันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ การดื่มน้ำอย่างชาญฉลาด เพื่อการนอนหลับตลอดคืน คุณเคยพบว่าตัวเองต้องลุกไปเข้าห้องน้ำสอง สาม หรือมากกว่านั้นในเวลากลางคืนหรือไม่ และเมื่อคุณกลับขึ้นเตียงนอนอีกครั้ง คุณก็หลับไม่ลง การตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้า ร่างกายหนักอึ้ง และสมองเบลออาจดู เหมือนเป็นเรื่องปกติเมื่อคุณอายุมากขึ้น แต่มันไม่ปกติดิฉันดอ รินรดา มีสุวรรณ แพทย์ผู้มีประสบการณ์ สิบห้า ปี ในวิดีโอนี้ ดิฉันจะเปิดเผยวิธีที่ถูกต้องในการดื่มน้ำ เมื่อไหร่ และอย่างไร เพื่อให้คุณสามารถนอนหลับตลอดคืน โดยมีการรบกวนน้อยลง ไม่ใช่การดื่มให้น้อยลง แต่เป็นการดื่มอย่างชาญฉลาด เคารพจังหวะธรรมชาติของร่างกายของคุณ ก่อนที่เราจะไปต่อ ดิฉันอยากให้คุณแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่า คุณมักจะตื่นไปเข้าห้องน้ำตอนกี่โมง อาจจะเป็นตีหนึ่ง ตีสาม ตีห้า เขียนลงในความคิดเห็น คุณจะเห็นว่าหลายคนมีปัญหาเดียวกันกับคุณ และมันจะสร้างความรู้สึกของการเป็นชุมชน จากนั้นกลับมา เพราะสิ่งที่ดิฉันกำลังจะแบ่งปันอาจเปลี่ยนแปลงค่ำคืนของคุณ และฟื้นฟูพลังงานของคุณในระหว่างวัน เราเรียกภาวะปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืน ว่าเป็นการระบาดเงียบ มันส่งผลกระทบต่อผู้คนนับล้าน แต่แทบไม่มีใครพูดถึงมันเลย อย่างไรก็ตาม ในคลินิกของดิฉันที่กรุงเทพ ดิฉันได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ทุกวัน ผู้ชายและผู้หญิงที่คิดว่าการตื่นขึ้นมาหลายครั้ง ในเวลากลางคืนเป็นเรื่องปกติ เป็นราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการสูงวัย แต่ถึงแม้จะเป็นเรื่องธรรมดา แต่มันก็ไม่ปกติ มุมมองที่เป็นกลางชัดเจน เรื่องราวของผู้ป่วยนับพัน และแม้แต่ความคิดเห็นที่คุณทิ้งไว้ที่นี่ก็ยืนยัน ถึงความลำบากใจที่ลึก ซึ้งและแพร่หลาย การตื่นขึ้นมา สอง สาม หรือแม้แต่หกครั้ง ในเวลากลางคืน เพื่อปัสสาวะ ไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกสบายเท่านั้น แต่เป็นปัญหาที่บั่นทอนร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ของคุณ และมีความเต็มใจอย่างมากที่จะเปลี่ยนแปลง เพื่อลองทำกิจวัตรใหม่ๆ ตราบใดที่มันสมเหตุสมผล และใช้งานได้จริง ดิฉันจะแบ่งปันเรื่องราวของคุณสมชาย วัย เจ็ดสิบสอง ปี จากจังหวัดเชียงใหม่ ผู้รักการสร้างเรือจำลองในขวด มันเป็นความหลงใหลของเขา เป็นวิธีที่เขาคลายเครียด และรู้สึกมีประโยชน์ แต่เมื่อเขาเริ่มลุกขึ้นมาสี่หรือห้าครั้งในเวลากลางคืน ร่างกายของเขาก็ไม่สามารถทนได้ การนอนหลับที่ไม่ต่อเนื่องทำให้มือของเขาสั่นมาก จนเขาต้องละทิ้งงานอดิเรกที่เขารัก เขาน้ำตาคลอเบ้า และบอกดิฉันว่าเขารู้สึกเหมือนอายุเพิ่มขึ้น สิบ ปีในเวลาเพียงไม่กี่เดือน แต่หลังจากใช้วิธีการดื่มน้ำที่ถูกต้อง คุณสมชายก็กลับมาที่คลินิกของดิฉันด้วยรอยยิ้ม คุณหมอครับ ผมนอนหลับเจ็ดชั่วโมงรวด เมื่อวานผมตื่นขึ้นมาแล้ว มือผมไม่สั่น ผมกลับไปทำงานในห้องเวิร์กช็อปแล้ว ผมไม่ได้แค่นอนหลับดีขึ้น แต่ผมกำลังมีชีวิตอีกครั้ง ความจริงก็คือภาวะปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืน ไม่ใช่แค่เรื่องของการตื่นกลางดึกเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของสิ่งที่มันพรากไปจากวันของคุณ แต่ดิฉันต้องบอกตามตรงว่าสาเหตุของการเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนของคุณ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการดื่มน้ำเสมอไป การกล่าวว่าการเปลี่ยนวิธีการดื่มน้ำจะแก้ไขทุกอย่างนั้นง่ายเกินไป ความจริงคือปัจจัยอื่นๆ ก็มีบทบาทได้เช่นกัน เช่น ต่อมลูกหมากโตในผู้ชาย เบาหวานที่ควบคุมไม่ดี ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หรือแม้แต่ยาขับปัสสาวะ นั่นเป็นเหตุผลที่ดิฉันกล่าวว่า วิดีโอนี้ไม่ใช่คำสัญญาของการรักษามหัศจรรย์ สิ่งที่ดิฉันกำลังแบ่งปัน คือวิธีการที่ผ่านการทดสอบและพิสูจน์ แล้วว่าช่วยคนส่วนใหญ่ แต่ถ้ากรณีของคุณเกี่ยวข้องกับมากกว่าแค่การดื่มน้ำ คุณอาจต้องได้รับการตรวจติดตามทางการแพทย์ ไม่ต้องอายในเรื่องนั้น ข่าวดีคือแม้ในกรณีเหล่านั้น การปรับเปลี่ยนวิธีการดื่มน้ำก็สามารถลดการรบกวนในเวลากลางคืนได้อย่างมาก ให้ดิฉันเล่าเรื่องของคุณสมศักดิ์ดี วัย หกสิบเจ็ด ปี ผู้ที่เคยชินกับการตื่นขึ้นมา สาม สี่ หรือในคืนที่แย่ๆถึง หก ครั้ง ความเหนื่อยล้ามาก จนเขากล่าวว่าเขารู้สึกเหมือนเป็นซอมบี้ในระหว่างวัน คุณสมศักดิ์ดียังมีต่อมลูกหมากโต และคิดว่าไม่มีอะไรทำได้นอกจากอยู่กับมัน แต่เมื่อเขาเริ่มปฏิบัติตามตาราง การดื่มน้ำที่ดิฉันจะแบ่งปันในวิดีโอนี้ บางอย่างก็เปลี่ยนไป เขาปรับเวลา ลดปริมาณของเหลวหลังเวลา ยี่สิบ เนอ และฝึกการปัสสาวะสองครั้งก่อนนอน ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา คุณสมศักดิ์กลับมาและกล่าวว่า คุณหมอครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ผมตื่นแค่หนึ่งหรือสองครั้งต่อคืนเท่านั้นเอง มันอาจจะดูเล็กน้อย แต่มันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม เป็นครั้งแรกในหลายปีที่ผมตื่นมาพร้อมพลังงาน นั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่าแม้เมื่อปัจจัยอื่น ๆ มีบทบาท การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ก็สามารถนำมา ซึ่งการบรรเทาอย่างมาก แต่ดิฉันก็อยากให้คุณรู้ถึงด้านบวกของเรื่องราวนี้ด้วย แม้จะมีความเจ็บปวดและความท้อแท้ ผู้คนนับพันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ ชุมชนที่เติบโตขึ้นรอบหัวข้อนี้ สะท้อนให้เห็นว่าผู้คนที่ทนทุกข์โทมมาอย่างเงียบๆกำลังแบ่งปันชัยชนะ บางครั้งหลังจากปรับเปลี่ยนเพียงคืนเดียวเท่านั้น มันแสดงให้เห็นว่าความหวังไม่ใช่คำพูดที่ว่างเปล่า แต่มันเป็นเรื่องจริง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสุภาพพาน วัย ห้าสิบห้า ปี อดีตครูเกษียณ เธอเชื่อว่าการตื่นขึ้นมาสี่ครั้งต่อคืนเป็นเพียงอาการวัยหมดประจำเดือนอีกอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตามอายุ แต่ทุกเช้าเธอรู้สึกเหนื่อยล้า หงุดหงิดมากขึ้น และประสบปัญหาในการสนทนาแม้ แต่เรื่องง่ายๆที่บ้าน วันหนึ่ง คุณสุภาพตัดสินใจลองกิจวัตรการดื่มน้ำที่ดิฉันสอนที่นี่ เธอเปลี่ยนการดื่มน้ำส่วนใหญ่ไปเป็นช่วงเช้า ลดปริมาณของเหลวหลังเวลา สิบแปด เนอเนอ และเลิกดื่มกาแฟและไวน์ในมื้อค่ำ ผลลัพธ์ ไม่กี่วันต่อมา คุณสุภาพานกลับมาด้วยอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน คุณหมอคะ หนูไม่คิดว่าจะเป็นไปได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้หนูนอนหลับดีขึ้น ตื่นมาสดชื่นขึ้น และแม้แต่เริ่มเดินเล่นตอนเช้ากับสามีอีกครั้ง หนูคิดว่าหนูจะต้องทนกับสิ่งนี้ตลอดไป แต่หนูรู้ตัวว่าหนูมีทางเลือก เรื่องราวเหล่านี้เป็นหลักฐานที่ยังมีชีวิตอยู่ว่า คุณไม่จำเป็นต้องยอมรับค่ำคืนที่ขาดขายหายหาย เป็นชะตากรรมของคุณ ด้วยการปรับเปลี่ยนที่ถูกต้อง กิจวัตรของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และความมีชีวิตชีวาที่คุณคิดว่าสูญเสียไปสามารถกลับคืนมาได้ ก่อนที่ดิฉันจะเปิดเผยกลยุทธ์ เราจำเป็นต้องจัดการกับข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุด ข้อผิดพลาดที่ดูเหมือนสมเหตุสมผล แต่ในทางปฏิบัติกลับทำให้ค่ำคืนของคุณแย่ลง สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อผิดๆที่ดักจับผู้คนไว้ในวงจรของความหงุดหงิด ความเชื่อผิดๆแรก ถ้าฉันดื่มน้ำน้อยลงในระหว่างวัน ฉันก็จะปัสสาวะน้อยลงในเวลากลางคืน เมื่อมองแวบแรกดูเหมือนสมเหตุสมผล ดื่มน้ำน้อยลงปัสสาวะออกน้อยลง แต่ร่างกายมนุษย์ไม่ทำงานแบบนั้น เมื่อคุณดื่มน้ำน้อยลง ปัสสาวะของคุณจะมีความเข้มข้นสูงมาก ซึ่งจะระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะของคุณเหมือนกรดบนผิวหนัง สิ่งนี้จะกระตุ้นให้เกิดความอยากปัสสาวะ แม้ว่ากระเพาะปัสสาวะจะยังไม่เต็มก็ตาม นอกจากนี้เมื่อถึงช่วงบ่าย ความกระหายที่สะสมไว้จะทำให้คุณดื่มมากเกินไป ผลลัพธ์คือการเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นในเวลากลางคืน ความเชื่อผิดๆที่สอง ปัญหาคือฉันมีกระเพาะปัสสาวะเล็กมาโดยตลอด นี่เป็นข้ออ้างทั่วไป แต่ไม่ค่อยเป็นความจริง ในกรณีส่วนใหญ่ของภาวะปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืนในผู้ใหญ่ ขนาดกระเพาะปัสสาวะไม่ใช่สาเหตุ ที่เกิดขึ้นจริง คือการผลิตปัสสาวะที่ควบคุมไม่ได้ในเวลากลางคืน ซึ่งเกิดจากการลดลงตามธรรมชาติของฮอร์โมนต้าน การขับปัสสาวะตามอายุบวกกับของเหลว ที่กลับมาจากขาของคุณหลัง จากถูกดึงไปที่นั่นตลอดทั้งวัน แม้ว่าคุณจะมีกระเพาะปัสสาวะที่ใหญ่ขึ้น หากไตของคุณทำงานหนักเกินไป คุณก็จะตื่นขึ้นมาเหมือนเดิม ความเชื่อผิดๆที่ สาม ไวน์สักแก้วหรือเบียร์สักแก้วก่อนนอนช่วยให้ฉันผ่อนคลาย และช่วยให้ฉันพักผ่อนได้ดีขึ้น นี่อาจเป็นกับดักที่อันตรายที่สุด แอลกอฮอล์อาจทำให้ง่วงซึมในตอนแรก แต่ก็เป็นยาขับปัสสาวะที่มีประสิทธิภาพ และขัดขวางฮอร์โมน ที่ควรลดการผลิตปัสสาวะในเวลากลางคืน ดังนั้น คุณกำลังดื่มของเหลวในขณะที่ปิดการทำงานของระบบควบคุมตามธรรมชาติของร่างกาย มันเป็นสูตรที่สมบูรณ์แบบสำหรับภาวะปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืน นอกจากนี้ แอลกอฮอล์ยังทำให้การนอนหลับขาดขาดหายหายทำให้คุณตื่นขึ้นมา เมื่อกระเพาะปัสสาวะต้องการความสนใจอย่างมาก ความเชื่อผิดๆเหล่านี้จำเป็นต้องถูกทำลาย เพราะตราบใดที่คุณยังเชื่อ คุณก็จะยังคงติดอยู่ในวงจรเดิม ตอนนี้เราได้เคลียร์พื้นที่แล้ว เราพร้อมที่จะสร้าง solution ที่แท้จริง นี่คือหัวใจของวิดีโอนี้ สิ่งที่ได้ผลจริงๆ ไม่ใช่การดื่มน้อยลง แต่เป็นการดื่มอย่างชาญฉลาด นั่นคือสิ่งที่ดิฉันเรียกว่า การดื่มน้ำ เชิงกลยุทธ์ เรียบง่าย มีเหตุผล และสามารถเปลี่ยนค่ำคืนของคุณได้ วิธีนี้มีชื่อที่จำง่ายคือ F L O R แต่ละตัวอักษรย่อมาจากขั้นตอน เมื่อคุณนำขั้นตอนเหล่านี้ไปปฏิบัติ ผลลัพธ์คือร่างกายที่สมดุลมากขึ้น การนอนหลับที่ลึกขึ้น และการรบกวนในเวลากลางคืนน้อยลงมาก ฟา เน้นการดื่มน้ำของคุณ การดื่มน้ำส่วนใหญ่ของคุณควร เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า ไม่ใช่ตอนกลางคืน กฎที่ดิฉัน สอนผู้ป่วยของดิฉันง่ายมาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของปริมาณของเหลวที่คุณได้รับควรเกิดขึ้นภายในเวลา สิบหก โน เริ่มต้นวันด้วยน้ำสองแก้วที่ดี จิบไปเรื่อยๆ ตลอดช่วงเช้า และเพิ่มอีกแก้วในมื้อกลางวัน ด้วยวิธีนี้ไตของคุณก็จะมีเวลาทำงานตลอดทั้งวัน ในขณะที่คุณกำลังทำกิจกรรม โล ลดปริมาณการดื่มในช่วงเปลี่ยนผ่าน หลังเวลา สิบหก โน อย่าหยุดดื่มของเหลวอย่างกระทันหัน เพียงแค่ค่อยๆ ลดปริมาณลง ระหว่างช่วงบ่ายแก่ๆ ถึงมื้อค่ำ น้ำครึ่งแก้วก็เพียงพอที่จะดับกระหาย ในมื้อค่ำ เพียงแค่จิบเล็กน้อย เพื่อช่วยในการกลืนอาหาร การชะลอตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนี้ จะเตรียมร่างกายของคุณให้ลดการผลิตปัสสาวะก่อนเข้านอน อ หยุด หรือเลิกให้ตรงเวลา นี่คือกฎทอง โหนดของเหลว สอง ชั่วโมงก่อนนอน นี่คือโซนศักดิ์สิทธิ์ของคุณ หากคุณมักจะเข้านอนตอน ยี่สิบสอง โน การจิบสุดท้ายของคุณควรเป็นเวลา ยี่สิบ โน ช่องว่างนี้ช่วยให้ไตของคุณกรองทุกอย่าง และทำให้กระเพาะปัสสาวะของคุณพร้อมสำหรับค่ำคืนที่สงบ หากปากของคุณรู้สึกแห้ง ให้เกลาน้ำหรือจิบเล็กน้อย แต่อย่าละเมิดกฎด้วยน้ำเต็มแก้ว วาว เพิ่มอิเล็กโทรไลต์ การดื่มน้ำไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการดูดซึม เคล็ดลับง่ายๆ คือการเริ่มต้นวัน ด้วยการเติมเกลือทะเลเล็กน้อย และน้ำมะนาว สองสาม หยดลงในน้ำแก้วแรกของคุณ สิ่งนี้ช่วยให้เซลล์ของคุณดูด ซึมน้ำได้ดีขึ้นและลดความกระหายอย่างรุนแรง ในช่วงบ่ายแก่ๆ นี่คือวิธีการฟลอร์ มันไม่ซับซ้อน ไม่ต้องใช้ยา และไม่พึ่งพาสูตรวิเศษ มันเป็นเพียงวิทยาศาสตร์ที่นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หากวิธีการฟลอร์เป็นเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนการนอนหลับที่ดีขึ้น ก็ยังมีเครื่องมือเสริมอีก สองสาม อย่างที่ทำหน้าที่เหมือนตัวช่วยเสริม สิ่งเหล่านี้เป็นเทคนิคที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูงในการลดการเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนให้ดียิ่งขึ้น เทคนิคแรกคือการปัสสาวะสองครั้ง คุณเคยเข้าห้องน้ำก่อนนอน แล้วรู้สึกอยากปัสสาวะอีกครั้งในอีก ยี่สิบ นาทีต่อมาหรือไม่ สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากกระเพาะปัสสาวะไม่ได้ล้างออกจนหมดเสมอไป ทางแก้ปัญหาง่ายๆ คือการนั่งปัสสาวะ ใช่ แม้แต่สำหรับผู้ชาย การนั่งจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ทำให้กระเพาะปัสสาวะล้างออกได้เต็มที่มากขึ้น หลังจากที่คุณปัสสาวะเสร็จให้รอ สามสิบ ถึงหกสิบ วินาที เอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย และลองปัสสาวะอีกครั้งบ่อยครั้ง ปัสสาวะจะออกมาอีกเล็กน้อย นั่นคือสิ่งเล็กน้อยที่อาจช่วยให้กระเพาะปัสสาวะของคุณไม่ปลุกคุณตอนตีสาม เทคนิคที่สองคือการยกขา ข้อเท้าของคุณบวมในระหว่างวันหรือไม่ นั่นไม่ใช่แค่ความไม่สบายใจเท่านั้น แต่เป็นของเหลวที่ถูกดึงลงไป เมื่อคุณนอนราบ ของเหลวนั้นจะกลับเข้าสู่กระแสเลือด ตรงไปยังไตของคุณ และสุดท้ายก็ไปที่กระเพาะปัสสาวะ แต่เราสามารถจัดการกับมันได้ หนึ่งหรือสองชั่วโมงก่อนนอน ให้ยกขาของคุณให้สูงกว่าระดับหัวใจ ใช้หมอนโซฟา หรือเตียงของคุณด้วยวิธีนี้ ของเหลวจะกลับมาเร็วกว่า และสามารถขับออกได้ก่อนที่คุณจะนอนหลับ มันเหมือนกับการฝึกร่างกายของคุณไม่ให้ทำลายการพักผ่อนของคุณ เทคนิคที่สามคือการควบคุมเกลือ ในตอนเช้า เกลือเล็กน้อย สามารถช่วยในการดูดซึมน้ำได้ แต่ตลอดทั้งวันเกลือที่มากเกินไป คือศัตรูที่มองไม่เห็น โซเดียมที่มากเกินไป ทำให้ร่างกายของคุณกักเก็บของเหลว เพิ่มความกระหาย และบังคับให้ไตของคุณทำงานหนักเกินไป เพื่อขับมันออก นั่นหมายถึงปัสสาวะมากขึ้น ในเวลากลางคืน และการนอนหลับที่ถูกรบกวนมากขึ้น การทำอาหารเอง การหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปขั้นสูง และการลดปริมาณเกลือเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพ ในการปกป้องทั้งกระเพาะปัสสาวะและหัวใจของคุณ เทคนิคทั้ง สาม นี้เมื่อรวมกับวิธีการ ฟลอร์ จะสร้างโปรโตคอลที่สมบูรณ์เป็นธรรมชาติ และใช้งานได้จริงสำหรับการลดการเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนลง เป็นการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ที่สามารถนำไปสู่การนอนหลับตลอดคืนได้อย่างต่อเนื่อง เรามาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางนี้แล้ว คุณได้เห็นแล้วว่าสิ่งง่ายๆ เช่นวิธีการดื่มน้ำ สามารถเป็นกุญแจสำคัญสู่การนอนหลับที่ลึกซึ้ง และวันที่เต็มไปด้วยพลังงานได้อย่างไร วิธี ฟลอร์ และเทคนิคเสริมไม่ใช่คำสัญญาวิเศษ เป็นวิทยาศาสตร์ที่นำมาประยุกต์ใช้ ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วจากผู้คนที่ได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงนี้ จากมุมมองที่เป็นกลาง มันปฏิเสธไม่ได้ว่าภาวะปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืนเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ไม่ปกติ การปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในเวลา ปริมาณ และคุณภาพของการดื่มของเหลว ของคุณสามารถลดความถี่ในการลุกขึ้นมากลางดึกได้อย่างมาก แต่ในแง่ของความเป็นจริง ดิฉันต้องเตือนคุณว่าไม่ใช่ทุกกรณีที่เกี่ยวข้องกับการดื่มน้ำเพียงอย่างเดียว ผู้ชายที่มีต่อมลูกหมากโตอย่างรุนแรง ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนขั้นสูง หรือผู้ป่วยเบาหวานหรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับอาจต้องได้รับการตรวจติดตามทางการแพทย์ ดังนั้น ปรับใช้เคล็ดลับเหล่านี้ให้เข้ากับความเป็นจริงของคุณ และอย่าละเลยอาการที่ยังคงอยู่ ในแง่บวก ผู้คนนับพันกำลังพิสูจน์แล้วว่ามันได้ผล ในความคิดเห็น ทุกวันดิฉันเห็นเรื่องราวของผู้คนที่นอนหลับ ห้า หก หรือแม้แต่ เจ็ด ชั่วโมง รวดหลังจากปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้ ถ้าพวกเขาทำได้ ทำไมคุณจะทำไม่ได้ล่ะ ดิฉันนึกถึงคุณปรีชา วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ผู้ที่ต้องตื่นขึ้นมาถึง ห้า ครั้งต่อคืนมาสองทศวรรษ หลังจากใช้วิธีนี้มาหนึ่งสัปดาห์ เขาเขียนว่า คุณหมอครับ ผมจำไม่ได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่ผมตื่นมาด้วยความสดชื่นขนาดนี้เมื่อไหร่ เป็นครั้งแรกในหลายปีที่ผมสามารถเล่นกับหลานๆ ได้โดยไม่ต้องนั่งพักทุก สิบ นาที หรือคุณมาลีวัย ห้าสิบเก้า ปี ผู้โทษว่าวัยหมดประจำเดือนเป็นสาเหตุของค่ำคืนที่นอนไม่หลับ เธอเล่าให้ดิฉันฟังว่า ฉันคิดว่านี่คือชะตากรรมของฉัน แต่แค่ปรับตารางการดื่มน้ำและงดของเหลวตอนดึก ฉันก็นอนหลับ หก ชั่วโมงรวด ฉันร้องไห้ด้วยความยินดี และคุณสมศักดิ์ดี วัย หกสิบแปด ปี ผู้ที่หมดหวังไปแล้ว ผมเหนื่อยมาก ภรรยาของผมบอกว่า ผมหงุดหงิดตลอดเวลา หลังจากสองสัปดาห์ แม้แต่เธอก็สังเกตเห็นว่า คุณกลับมาเป็นคุณคนเดิมแล้ว ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว ทางเลือกอยู่ในมือของคุณ เริ่มต้นวันนี้ ปรับการดื่มน้ำของคุณ เคารพโซนศักดิสิทธิ์สองชั่วโมงก่อนนอน ฝึกการปัสสาวะสองครั้ง และที่สำคัญที่สุด แบ่งปันในความคิดเห็นว่าคุณลุกขึ้นมากลางดึกกี่ครั้ง การเขียนจะทำให้คุณก้าวแรก และสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้คนนับพันที่กำลังประสบปัญหาเดียวกัน หากวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคุณกดปุ่มถูกใจ สมัครสมาชิกช่อง และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยวิธีนี้คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับที่จะมาถึง ซึ่งอาจเปลี่ยนสุขภาพและชีวิตของคุณได้ ดิฉัน ดอน รินรดา มีสุวรรณ และดิฉันอยากเห็นคุณมีค่ำคืนที่พักผ่อน และวันที่เต็มไปด้วยพลังงาน เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างเหนื่อยล้า